วิชาชีพ (ภาษาโรมาเนีย)
Profesii (Limba română).
ทหาร
Soldat.
นักบินอวกาศ
Astronaut.
พ่อครัว
Bucătar.
ทนายความ
Avocat.
ช่างไม้
Dulgher.
ผู้ให้บริการจัดส่ง
Curier.
ช่างตัดผม
Bărbier.
นักวิทยาศาสตร์
Om de stiinta.
ชาวนา
Agricultor.
คนเลี้ยงแกะ
Cioban.
เจ้าหน้าที่การทูต
Diplomat.
ทันตแพทย์
Dentist.
แพทย์
Doctor.
เภสัชกร
Farmacist.
ช่างไฟฟ้า
Electrician.
ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์
Agent imobiliar.
นักปรัชญา
Filozof.
นักกายภาพบำบัด
Fizioterapeut.
นักฟุตบอล
Fotbalist.
นักข่าว
Jurnalist.
ผู้พิพากษา
Judecător.
พยาบาล
Asistent medical.
นักดับเพลิง
Pompier.
ผู้ตัดสิน
Arbitru.
คนขายเนื้อ
Măcelar.
ช่างทำผม
Coafor.
คนขุดแร่
Miner.
สถาปนิก
Arhitect.
นักบัญชี
Contabil.
วิศวกร
Inginer.
นักดนตรี
Muzician.
ครู
Profesor.
นักบิน
Pilot.
ตำรวจ
Politic.
นักจิตวิทยา
Psiholog.
ศิลปิน
Artist.
เลขานุการ
Secretar.
คนขับรถ
Șofer.
คนขับแท็กซี่
Șofer de taxi.
ช่างเครื่อง
Mecanic.
ล่าม
Interpret.
ช่างตัดเสื้อ
Croitor.
ช่างประปา
Instalator.
สัตวแพทย์
Veterinar.
บริกร
Chelner.
ชาวประมง
Pescar.
นักชีววิทยา
Biolog.
เอกอัครราชทูต
Ambasador.
นักสืบ
Detectiv.
นักโภชนาการ
Nutriționist.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Nu uitați să vă abonați la canalul nostru.